เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบดู
เพลงของแอนรอบเนี้ยได้เต้นได้มันกันแน่นอนกับแอนนี่ไม่ใช่แอนนี่รอบไลฟ์รอบที่แล้วนะคะนั้นมาในแนวเศร้าหน่อยรอบนี้มันฮาสนุกได้โยกย้ายส่ายสะโพกกันสุดๆค่ะ
โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใครกับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
ถ้าจบเมื่อกี้ได้ซ้อมไปก่อนไหมถามจริงๆ
จริงๆเลยก็คือแอบซ้อมคนเดียวนะ
ไม่บอกใคร
ไม่บอกใครแล้วก็กังวลอยู่จะบอกดีไหมถ้าบอกไปแล้วพี่ก้องจะให้ทำไหมก็เลยตัดสินใจว่าเออพี่ก้องจบลองแบบจบแบบนั่งๆเบาๆได้ไหมแต่ไม่คิดว่าจะจบขนาดนี้ไง
เออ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  ไม่เบานะ
<laughs>
นี้สิ่งที่พี่สังเกตได้คือเราเรารู้สึกไม่เครียด
จริงๆเลยอ่ะก่อนขึ้นอ่ะเครียดมากคือกลัวเราทำพลาดแล้วแบบ คือมันเป็นแบบว่ารองเท้าก็ใหม่เลยใช่ไหมอ่ะแล้วมันลื่นบนเวทีเรากลัวแบบแล้วเป็นเพลงที่เราต้องเต้นด้วยอะค่ะพอสมมติเต้นไปแล้วเฮ้ยจะลื่นไหมอ่ะจะกลิ้งลงไปตกเวทีหรือเปล่าอ๋อหรืออะไรหรือกระโดดแล้วก็สลัดหัวอีกนี่สลัดหัวนี่ก็คิดได้บนเวทีเลยเมื่อกี้มาเองหมดเลย
กระโดดด้วย เออ
feel น่ะ feel จริงนั่นน่ะ
หลังจากนี้คือการรอผลมหาชนจะเลือกเราหรือเปล่าหรือว่าโค้ชจะเลือกเราหรือเปล่าแอนนี่กังวลตรงนี้ไหม
ไม่แล้วค่ะทุกถามว่าทุกคนอยากชนะไหมทุกคนอยากชนะหมดทุกคนมีความหวังหมดแต่ตอนนี้คือเราได้ทำโชว์ของเราออกไปจบแล้วเนี่ยมันอยู่ที่คนดูแล้วแล้วก็อยู่ที่โค้ชแล้วว่า
อืม เออว่าเขาจะว่ายังไง
อ่าว่าเขาจะว่ายังไงแต่ตอนนี้แอนก็ถือว่าแอนประสบผลสำเร็จมามากเกินเกินคาดแอนแล้วอ่ะ
จากความฝันเล็กๆของแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อแอนนี่มาสู่เวทีการประกวดครั้งแรกกับ The Voice เธอสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าเธอคืออีกหนึ่งคนที่มีความสามารถอย่างแท้จริงบนเวทีของ The Voice เสียงจริงตัวจริงอย่างที่โค้ชบอกไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามถ้าใช้หัวใจร้องเพลงคุณก็คือนักร้องอยู่ดีวันนี้แอนนี่ได้พิสูจน์ให้กับคนไทยทั้งประเทศเห็นแล้วว่า เราคือนักร้องเราคือแอนนี่ The Voice แอนนี่อยากจะฝากขอบคุณอยากจะพูดถึงใครเต็มที่ได้เลยครับ
ก็ตอนนี้นะคะนี่ก็ ถึงอันนี้จะไม่ผ่านเข้ารอบเนาะแต่ตอนนี้แอนขอบคุณทุกคนที่ทำให้แอนได้มายืนยืนอยู่จุดนี้นะคะ
อืม
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานสุขุทุกคน
ครับ
ที่ให้แอนมีมือนี้ใดถ้าบ่มีพวกท่านแอนกับบ่มีมือนี้ขอบคุณค่ะ และสุดท้ายนี้แอนขอขอบคุณรายการ The Voice จากแอนนี่คนธรรมดาเป็นแอนนี่ The Voice ในวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
และสำหรับอาทิตย์นี้ห้ามพลาดครับสำหรับรอบการแสดงสดฮะกับทีมโค้ชแตมและโค้ชโจอี้นั่นเองนะครับตั้งแต่ ห้าโมงสี่สิบห้า เป็นต้นไปทางไทยทีวีสีช่อง สาม นะครับขอบคุณสถานที่ถ่ายทำในวันนี้ด้วยครับ Center Point Studio Thailand ครับสำหรับวันนี้ V Reporter Presented by The Base Condominium หมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ